แม่ ถ่ายรูปสาวเว้ย
มีได้ถ่ายรูปเด้ออันนี้เด้อ เอากระกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็สิพาพี่พาน้องไปดำนามือที่2แล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ทั้งทีมงานของพวกเฮาก็คือเก่าพี่น้องเนาะสิพาพี่พาน้องไป ดำนา ช่วยเหลือประชาชนพี่น้องเนาะเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อทั้งทีมงานมื้อนี้ก็ มาครึ่งหนึงพี่น้องย่างครึ่งหนึงว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเอาไปกันเลยพี่น้อง ตอนนี้ตากฝนเนาะทางหัวหน้าซิมมาลาดเพิ่นอยู่ไสเดี๋ยวนี้นะ ตอนนี้แข่งพ้นเอาเด้อเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเอ้ยค วามดุความมันไง ตอนนี้ก็ลงดำนาแล้วพี่น้องเอ้ยมือที่2แข่งพ้นอยู่เด้อพี่น้องเด้อ
ได้ถ่ายกล้องใจได้การดำหน้าวันนี้นะดำหน้าแค่คน บรรยากาศก็คือเห็นนั่นแหละ ช่วยเหลือประชาชน ในยามจะเป็นเนาะ
ช่วยเหลือ
ดำไปมาเนาะ กับนี้ งานตัวประชาชนคือการน้ำพี่น้องเขาขอบใจ
ขอขอบใจคือกัน
สิบอกแม่กูสู้มากูตากคนนี่
เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อแข่งพ้นนาลีมื้อนี้นะ
หนาวแล้วพี่น้องเลย
หนาวหนาวหนาว มื้อนี้มีคน
สบายดี
มีคน
มื้อนี้ก็นำพาไอ้น้องออกมาช่วยเหลือพ่อแม่ประชาชนอยู่ที่เขตบ้านอันนา ศรีวิไล ในระยะมื้อหนึง เนาะพวกเราจะทำการสำเร็จ ดังนั้นคิดว่าหวังว่าไอ้น้องทุกคนก็มีสติสูงเนาะต่อศัตรู ต่อพืชต่างๆต่อ
จ้าจ้า
อันผู้ที่คนเกาะคนกล้านี่แหละเนาะน้องนุ่งนี่ตั้งสติเนาะ
จ้าจ้า
เพราะว่าเดี๋ยวนี้นี่กำลังไฟเพชรยิงของพวกเรานี่มีแต่ผู้งามๆเด้
ประสาน มาจับ
<laughs> ถ่ายภาพไปทางไอ้น้องเพื่อนได้เด้อ
ຕອນນີ້ກໍທາງກຳລັງເສີມເຮົາເລີ່ມມາແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ເພາະວ່າຕ້ອງການກຳລັງເສີມຕອນນີ້ເນາະ ດ່ວນ. ທາງອ້າຍນ້ອງໃໝ່ເພິ່ນມາແລ້ວຕອນນີ້ເນາະ. ນີ້ທາງຫົວໜ້າໃຫຍ່ເພິ່ນເດີ ເພິ່ນມາສຳຫຼວດໃຫ້ອ້າຍນ້ອງເນາະ ເປັນກຳລັງໃຈ.
ມາແມ່ ມາແມ່ ເຂົ້າກ້ອງນີ້.
ຕອນນີ້ທາງອ້າຍນ້ອງໃໝ່ເຮົາກໍເລີ່ມມາແລ້ວເດີ ຕິດຕາມກັນໄປເລື້ອຍໆພີ່ນ້ອງ. ຕອນນີ້ທາງຫົວໜ້າເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ພີ່ນ້ອງ ຂົນກ້າໃຫ້ວ່າຊັ້ນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ.
ພັນເອກ
ພັນເອກໄດ້ນີ້ບໍ່ທຳມະດາເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແຕ່ເພິ່ນ <laughs> ຕອນນີ້ກຳລັງເສີມເລີ່ມມາແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ຊ່ວງນີ້ກູບໍ່ໄດ້ເປັນທະຫານແລ້ວ ກູຈະເປັນປະຊາຊົນແລ້ວ. ກູໄມ່ໃຊ່ທະຫານແລ້ວຕອນນີ້ນະ ແທບຈະເປັນຊາວນາແລ້ວ. ບໍ່ເປັນວ່າ ມີໄດ້ຖ່າຍຮູບເດີ ນີ້ເດີ. ຖ່າຍຜູ້ສາວເດີ. ຖ່າຍຜູ້ສາວເດີຊະ. ເອົາ ຄລິບນີ້ກໍຊິຈົບສ່ຳນີ້ເນາະ ເບິດແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຊິຂໍອຳລາພາຈາກ ຂໍຂອບໃຈເບິດສູ່ຄົນສູ່ຄົນເດີ ເບິ່ງຄລິບແຕ່ຕົ້ນຈົນຈົບເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ນີ້ຄືການດຳນາຊ່ວຍເຫຼືອປະຊາຊົນພີ່ນ້ອງ ເລັກໆນ້ອຍໆເນາະ ນ້ຳໃຈເລັກນ້ອຍເດີພີ່ນ້ອງເດີ ສູ້ໆນຳກັນພີ່ນ້ອງເນາະ. ເອົາ ຂໍຂອບໃຈ.